คอหมูย่างดี อร่อยดี อร่อย อร่อย มันดีอ่ะ สวัสดีค่ะ หนู Nachi วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันดีคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนรู้หรือเปล่า นั่งนิ่งมากเลย <laughs> วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพา Nachi ไปเที่ยว Natura Cafe หรือภูมิใจการ์เด้นนั่นเอง เราขับมาตามถนนพระราม2นะคะ และนี่เราก็เพิ่งเลี้ยวเข้า ซอยพระราม2ที่ 28 นะคะ ร้านจะอยู่ที่ แยก 18 ค่ะ จะถึงแยก 18 แล้ว โอ้ มีเด็กร้อง ฮัลโหล วันนี้เราจะมาเที่ยว Natura Garden Cafe ค่ะ หรือภูมิใจการ์เด้นนะคะ ดู Nachi สิ พอมากไป มาลง สรุปว่าเราไม่ได้ที่จอดที่หน้าร้านนะคะ เราต้องมาจอดลานก่อนไอ้ตรงแยก 18อะค่ะ เราไม่ได้เข้าไปตรงแยก 18 เรามาจอดตรงลานที่เขาให้จอดเสียตังค์20 บาทค่ะ ด้วยอานิสงส์ของ Nachi เราก็ได้มาจอดข้างหน้าร้าน
Okay.
ไปเลย นี่ขนาดจอดหน้าร้านนะ ยังรู้สึกว่าเดินไกลเลย หรือว่าอุ้ม Nachi ก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ยมาม่ารู้สึกว่าเดินเริ่มเหนื่อย ได้ยินเสียงมาม่าพูดไหมรู้สึกว่าหอบนิดนึง หรือว่าแก่แล้วก็ไม่รู้
Okay.
นะคะ เป็นประตูเล็กๆ เข้าไป อ๋อ นี่ไง เข้ามาก็เจอเลย นี่เรามาถึงส่วนของตรงคาเฟ่นะคะ อันนี้เขาบอกว่า ให้เลือกที่นั่งก่อน แล้วค่อยมาสั่งอาหารนะคะ กรุณางดย้ายโต๊ะ ติดริมน้ำเลยนะคะ แล้วก็มีบริการ ให้ นั่งเรือเที่ยวไปไหนบ้างอะคะ
ก็จะมีหลายเส้นทางค่ะ ก็จะมีอันนี้จะเป็นเส้นทางแบบว่าประมาณ30-40นาทีอะค่ะ แบบว่านั่งชิลๆนั่งชมบริเวณรอบสวนเนี่ยค่ะ ก็จะเข้าคลองบางขุนเทียน แล้วก็ไปถ่ายรูปวราชโอรส
ค่ะ
แต่อันนี้จะไม่ได้ขึ้นนะคะ ถ้า30นาทีจะไม่ได้ขึ้น ก็คือนั่งชิลๆผ่านคลองสนามชัยผ่านวัดบางประทุนวัดไซวัดไซที่เป็นตลาดน้ำเก่าอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็แวะให้อาหารปลา
อืมค่ะ
แล้วก็เข้าคลองลาเช็ดหน้าเป็นคลองเล็กๆ เพื่อชมวิถีชาวบ้านค่ะ ออกมาจะเห็นเป็นอุโมงค์จากร้านค้าชุมชนและกลับมาที่เดิม
อืมค่ะ
อันนี้ก็คือทริปสั้นๆนะคะ
30 นาทีอืม
30-40 นาที แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะขึ้นไหว้พระก็คือขึ้นวัดราชโอรส20นาที แล้วก็ วนรอบเหมือนกัน อันนี้จะใช้เวลาประมาณชั่วโมง
อ๋อ แล้วค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะ
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นคนคนละ120ค่ะ
อืม
แต่คนละ120นี่เรือจะต้องรอประมาณ5คนเลยถึงจะออกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
หรือว่าถ้าเหมาไปมา2คน3คน4คน
ค่ะ
ก็500บาทเรือออกเลยไม่ต้องรอลมกับใคร แต่ถ้า5 คนขึ้นไปคิดคนละ120เลยค่ะ
อ๋อ อืม
ราคาก็จะมาตร
เลือกโต๊ะได้แล้วนะคะ เป็นโต๊ะนี้เบอร์ 22 เลยเดี๋ยวค่อยเดินไปสั่งอาหารกันค่ะ
Okay.
อาหารต้องไปสั่งตรงข้างหน้าตรงที่มันเป็นส่วนของคาเฟ่ตรงข้างหน้านะคะ แล้วก็น้ำเปล่า น้ำเปล่าต้องบริการตัวเองนะคะ อันนี้ Nachi มานั่งอยู่ในสวน เปลี่ยนที่กินข้าว นี่อย่างแรกคือขนมใส่ไส้ 3 อัน 20 บาท Nachi ยังกินไม่ได้ เดี๋ยวมาม่าจะชิมให้ว่าอร่อยหรือเปล่า Nachi กินข้าวของ Nachi ไปก่อน อ้ำ เดี๋ยวมาม่าจะชิมขนมใส่ไส้ให้นะคะ แต่ว่าขอล็อก Nachi ก่อน เพราะเธอลุก อึ๊บ ไอเทมนี้แม่ๆก็ควรมีนะคะ เผื่อบางทีบางที่เขาไม่มีเก้าอี้เด็กอะ่ะ เราก็ใช้ ไอที่ล็อกกับเก้าอี้เนี่ย สะดวกพกพาง่ายไม่ต้องพกเก้าอี้ ฮึบ เรียบร้อย Nachi อยู่กับที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาชิมให้ นี่โชว์เนื้อโชว์เนื้อ ข้างในไว้ <laughs> อากาศครึ่งนึงให้ดูก่อนว่าข้างในไส้เป็นยังไง ก็เยิ้มๆนะอร่อยดีนะ ใช้ได้นะ โอเค อร่อยได้ เดี๋ยวมาม่าจะมาชิมให้ดูกันทีละจานนะคะว่าอันนี้มีอะไรบ้าง อันนี้มัสมั่น แกงแก้วตา <laughs> อันนี้หมี่กรอบส้มซ่าใช่ไหม อันนี้ผัดหมี่กระเฉดคอหมูย่าง เอาอะไรก่อนอันนี้ก่อนละกัน ก็อร่อยนะ เป็นรสนิชากินอ่ะ ขออีกคำ ไม่หวานไม่เปรี้ยว รสมันกลมกล่อมอยู่แล้วมันอร่อยดี ใช้ได้ Nachi งงว่าหม่าม้าทำอะไรเดี๋ยวขอป้อนข้าว Nachi หนึ่งคำอ้ำ อันนี้อันที่หม่าม้าอยากกิน อันนี้เป็นมัสมั่นหมู ป๊าป๊าสั่งมาให้มัสมั่นหมูแต่จริงๆหม่าม้าอยากกินมัสมั่นไก่ ขอชิมก่อน แต่หมูเขาก็โอเคนะ ไม่แข็งอ่ะนิ่มๆ มันมีกลิ่นอะไรอ่ะที่หม่าม้าไม่ชอบอ่ะ กลิ่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะกลิ่นเครื่องแกงเหรอหรือกลิ่นสมุนไพรอะไรสักอย่าง แต่มันก็หวานๆนะ ไหนลอง ใช่ ก็ดูมันน่ากินอ่ะ ก็กินได้คือมันก็หวานๆ แต่มันมีกลิ่นที่มันเป็นกลิ่นสมุนไพรหม่าม้าไม่ค่อยชอบกลิ่นสมุนไพร โอเค อันนี้น่ากินอ่ะ ผัดหมี่กระเฉด คอหมูย่าง อยากกินเส้นอ่ะ เผ็ดอะ มันก็ไม่ได้เผ็ดมากนะ แต่หม่าม้าเป็นคนไม่กินเผ็ด ก็เลยเผ็ด เผ็ดจริงอะ กินตรงมันๆเนี่ย ถ้าจะอร่อย คอหมูย่างดี ชอบอันนี้สุด เพราะมันไม่เผ็ด แล้วก็หวานๆ อันเนี้ยก็อร่อยนะ แต่ว่าไม่ชอบกลิ่น อันเนี้ยคอหมูย่างอร่อย แต่เผ็ด โอเค มาถึงขนมและน้ำนะคะ อันนี้เราสั่งเค้ก มัทฉะมูสมานะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ฝอยทองชาไทย อันนี้สปาร์กิ้งลิ้นจี่ เดี๋ยวมาลองกันที่อันนี้ก่อน มัทฉะมูส มี ขออีกคำ อร่อยนะ โอ้ อยากกิน อยากกิน อร่อย อร่อย อันนี้อร่อย มันจะแบบไม่ขมมาก แล้วก็หวานไม่หวานมาก คือมันมีความขม แต่ไม่ขมมากไง แล้วก็หวานหวานนิดๆ ถั่วแดงก็ ไม่ได้ไม่หวานอะ อร่อยดี กินแล้วไม่แสบคอ ขอ มาต่อกันที่ลิ้นจี่ เอ้ย สปาร์กิ้งลิ้นจี่นะคะ คาดว่าต้องคนก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะซ่าแต่ข้างบน โอเค อันนี้ก็ธรรมดา เหมือนลิ้นจี่โซดา เห็นเขาบอกว่ามันเป็นสวนลิ้นจี่100 ปีใช่ไหม ก็เลยลองสั่งลิ้นจี่ แต่น่าจะเป็นลิ้นจี่กระป๋อง อ่ะ อันเนี้ย ฝอยทอง แล้วมีอันนี้ด้วยอ่ะ นี่คืออะไรนะ ทองหยอด ขอหนึ่งอัน ขอหนึ่งอัน หวานหวาน อร่อยดี ชา มันไม่หวานมาก พอกินนี้เข้าไปแล้วมากินชานะ มันดีอ่ะ ใช้ได้ ฝอยทองก่อน ขอฝอยทองนิดนึง ใช้อะไรกินดีอ่ะ แต่ทองหยอดเมื่อกี้หวานนะ แต่พอดูดชาเข้าไปปุ๊บ มันแบบไม่หวานมากมันโอเคอะ <laughs> Nachi อยากกิน ฝอยทองก็ไม่หวานมาก โอเคใช้ได้ สรุปนะคะที่นี่นะคะ โอเคค่ะ ที่นี่คือที่ไหน Natura Garden Cafe นะคะ ก็บรรยากาศโอเค แล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆเพียบเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครมาวันเสาร์อาทิตย์น่าจะคนเยอะ เพราะวันนี้หม่าม้ามาวันธรรมดานะคะ ก็คน ถือว่าเยอะนะคะสำหรับวันธรรมดา แล้วก็ถ้าใครจะมานะคะ ที่จอดรถ คือเขาจะให้จอดข้างหน้าแยก 18 นะคะ แต่สมมุติว่าถ้าใครมีเด็กมีผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยเขาจะให้มาจอดข้างหน้าร้านได้เลยค่ะ มาถึงก็ให้จองให้ไปดูโต๊ะก่อนว่าจะเอาโต๊ะไหน แล้วค่อยไปสั่งอาหารนะคะ ตรงที่มันเป็นตัวอาคารนะคะ ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีถ้าใครแบบอยากจะเที่ยวมีเรือ มีเรือนำเที่ยวด้วย เขาก็จะพาไปวัดไปอะไรอย่างนี้นะคะ ราคาก็ไม่แพงมากโอเคเลยค่ะ วันนี้นะคะหม่าม้าแนะนำเลยค่ะ ให้มาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ พาเด็กๆมาเที่ยวได้เลย เพราะว่าเป็นแบบสถานที่เปิดนะคะโอเพนนะคะ ยังไงวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หม่าม้าด้วยค่ะ คราวหน้าเราจะไปเที่ยวไหนกันอีกนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปมาให้ดูค่ะ บ๊ายบาย